ใครว่าอาชีพอิสระจะมีหลักประกันไม่ได้
ป้าจุกจู่ๆไส้ติ่งแตกหมอให้นอน admit 3 วัน
พักรักษาตัวที่โรงพยาบาล รับเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 300 บาทนะครับ
พี่ธงรถล้มเมื่อวานหมอบอกกลับบ้านได้แต่ให้พัก 3 วัน
พักรักษาตัวที่บ้านรับเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 200 บาทนะครับ
น้องหมวยไลฟ์สดขายครีมอยู่น้ำเดินเกือบไปคลอดลูกชายไม่ทัน
เงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 200 บาทครับ
ลุงสมคิดชาวสวนผลไม้มารับลูกสาวกลับบ้านตอนทำงานลูกๆช่วยกันส่งประกันสังคมให้พออายุครบ60สบาย
ยังได้เงินบำเหน็จชราภาพด้วยนะครับ ดีไหมครับ
ดีจัง แต่พี่เป็นใครอ่ะทำไมดีกับพวกเราจัง
ผมประกันสังคมมาตรา40
อาชีพอิสระก็มีหลักประกันได้ง่ายๆแค่มาสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ได้ที่ Counter Service ในร้าน 7-Eleven ทุกสาขาสมัครง่ายไม่มีค่าสมัคร
เสียบบัตรประชาชนได้เลยค่ะ กดเลือกแผนค่ะ
เลือกส่งเงินสมทบได้ 3 แผนตามใจคุณยามฉุกเฉินมีประกันสังคมไว้อุ่นใจกว่าพนักงานบริษัทที่ออกจากงานประจำชำระเงินสมทบมาตรา 39 ได้ที่ Counter Service ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ
สมัครฟรี สมัครเลยค่ะ
Counter Service.